อัปเดตล่าสุดงานทุ่งศรีเมืองอุดร ปีนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดู เริ่มจากของกินก่อนเลย ร้านนี้เป็นร้านดังจาก TikTok ชื่อร้านเจ้าแม่กุ้งย่างมันกุ้ง เห็นร้านสีฟ้าๆแบบนี้เดินตรงเข้ามาได้เลย กุ้งย่างมันกุ้งฉ่ำๆหอมๆย่างให้แบบใหม่ๆร้อนๆ เขาใช้กุ้งไซส์ใหญ่แบบสดๆเด้งๆ ดูความฉ่ำของมันกุ้งคือน่ากินมาก กลิ่นนี่หอมไปจนถึงหน้างาน ใครเดินผ่านก็ต้องแวะ เขาก็จะมีไซส์ M L X L อันนี้ที่ปังสั่งจะเป็นไซส์ M นะทุกคน เขาก็จะให้เป็นคะน้าและกะหล่ำเอามากินคู่กัน ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ตามด้วยหอมเจียวหอมๆแบบนี้เลย ดูความน่ากิน อื้อหือทุกคนทั้งหอมกุ้งหอมมันกุ้ง บวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มีรสเผ็ดเปรี้ยวคือเด็ดมาก แล้วก็ยังมีกุ้งไม้ย่างชีสอันนี้อยากให้ลองจริงๆ เขาจะ burn ไฟจนชีสละลาย ปิดท้ายด้วยซอสชีสแบบฉ่ำๆ ชีสยืดๆหอมๆฟิน มาต่อกันที่ร้านเจ้าแม่ยำหอยนางรม เป็นร้านดังจาก TikTok ที่ห้ามพลาด ร้านนี้เขาใช้เป็นหอยไทยแท้ไม่เมือกไม่คาว ความแซ่บมันอยู่ตรงนี้ทุกคน ก็จะมีพริกเผา น้ำจิ้มซีฟู้ด คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่หอยนางรมตัวอ้วนๆลงไป ตามด้วยยอดกระถินและหอมเจียว เป็นตาแซ่บแต่ยังไม่จบแค่นั้นทุกคน ร้านนี้เขาจะโรยหอมเจียวให้แบบพูนโจโก้ ให้ยอดกระถินมาเป็นกำแบบนี้เลย ตัวหอยก็คือเต็มปากเต็มคำ รสชาตินี่ก็คือแซ่บแบบเต็มสิบไม่หัก นอกจากนี้ที่ร้านเขาก็ยังมีกุ้งแช่น้ำปลา ใช้กุ้งสดๆเด้งๆตัวโตๆราดน้ำจิ้มซีฟู้ดตามด้วยหอมเจียว อือหือความเผ็ดความแซ่บ number one จริง ๆ หรือจะเป็นแซลมอนก็มีเหมือนกัน พิกัดความอร่อยร้านสีฟ้าๆนี้เลยเด้อเจ้าแม่ยำหอยนางรม นอกจากนี้นะภายในงานก็ยังมีโซนของใช้ โซนเครื่องเล่น ใครสายโหดต้องลอง หรือจะเป็นความน่ารักงุ้งงิงก็มีให้อาหารสัตว์ด้วย รีบมากันเด้อถึงแค่วันที่ สิบสอง ธันวานี้เท่านั้น